สรีระ inner ท่ารำ ความอ่อนช้อย เอาจริงๆ ตอนที่เราเรียนมัธยมเราก็อยากรำนะ แต่ในยุคนั้น เขาให้ความสำคัญกับ Beauty Privilege มากๆ คือนางรำก็ต้องเป็นผู้หญิงรำ ส่วนถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องเล่นเป็นผู้ชายเลย เราก็ได้เอาตัวเองไปอยู่ในด้านอื่นๆ ที่ให้ใกล้กับความเป็นนาฏศิลป์ พอมาในตอนนี้ สังคมได้เปิดกว้างเรื่องความเท่าเทียมมากขึ้น เราได้เรียนในสิ่งที่เราอยากเรียน มันเป็นอะไรที่มีคุณค่ากับเรามากที่สุด แล้วเราก็ภูมิใจที่เราได้ทำมัน เราได้อยู่กับคนที่มีความชอบเหมือนเหมือนกัน ได้พิสูจน์ตัวเองเพื่อออกจากกรอบที่สังคมเคยกำหนดไว้ ทั้งหมดคือพลังที่ทำให้เรากล้าที่จะทำในสิ่งนี้ต่อไป